ครับ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ นะครับ วันนี้มาเจอกัน ตอนบ่ายนะครับ ไม่บ่ายนี่แหละนะครับ ผมก็ เก็บโต๊ะเก็บอะไรก็มาไลฟ์สดจัดแสงใหม่ จะได้ไม่บัง นะครับ เพราะว่า แสงนี่สำคัญนะครับ วงจรเล็กๆนี่บางทีอาจจะไม่ชัดนะครับ วันนี้มาเจอ มาเจอกันก็ เอาเรื่องของ buck boost นะครับ buck boost นี่คือเป็นตัวนี้เป็นแบบไม่มีหม้อแปลงนะ ก็จะเล่าให้ฟังนะครับ ตามวงจรนี้ ในส่วนในกรอบนี้ก็คือ เป็นส่วนควบคุมนะส่วนควบคุมพัน ซึ่งผมจะไม่อธิบายในส่วนควบคุมนี้นะครับ ในส่วนนี้จะไม่อธิบายนะครับจะอธิบายในส่วนนี้แหละให้ฟังก่อน นะครับเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมเช่นว่าอาจจะเป็น Error Amp อะไรประมาณนี้นะครับ Error Amp หรือเป็นพวก control นะครับไฟตกไฟเกิน นะครับมันก็จะเอาแรงไฟนั้นแหละมาผลิตพันธุ์นะครับ ไปควบคุมความกว้างของพันธุ์นั่นเองนะครับตัวนี้อันนี้ไม่พูดถึงแต่มาเล่าถึงกระบวนการทำงานของมันเราสังเกตเห็นว่านะครับ buck boost แบบนี้จะไม่มีหม้อแปลง แต่จะใช้โช้คแทนคือตัวนี้โช้คก็คือขดลวดนะครับที่พันบนแกนนั่นแหละนะครับตัวนี้ buck boost แบบนี้ไม่ใช้หม้อแปลงแต่เขาจะเล่าให้ฟัง มันทำหน้าที่คล้ายหม้อแปลงนั่นแหละ นะถ้าจะพูดไปก็คล้ายๆ มันเป็นแบบนี้นะครับสังเกตไหมครับไฟ ไฟเข้านี่ไฟเข้าสองร้อยยี่สิบ กระแสสลับตรงนี้นะครับสองร้อยยี่สิบเข้านี่ ก็จะผ่านอะไรครับ ผ่าน thermistor นะครับตัวนี้ นะครับคือตัวนี้แหละนะครับตัวนี้ thermistor นี่นะครับ <coughs> เวลาไฟผ่านเข้ามานี่ผ่านเข้ามายัง bridge ไดโอดสี่ตัวนี้นะครับเพื่อแปลงเป็นกระแสตรง นะครับ แรงไฟกระแสตรงที่แปลงจากไฟสลับนี่นะครับ ก็จะออกมานะครับ แก่ ซี หนึ่ง มาป้อนให้แก่ ซี หนึ่ง นี่แหละเห็นไหมครับบวกนี่ นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ไฟบวกนี่นะครับเห็นไหมครับดูหัวลูกศรไดโอดนี่ไฟบวกก็จะมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ไฟลบก็มาตรงนี้เป็นการ rectify นั่นเอง ซึ่งมี ซี หนึ่ง คอมอยู่เป็นฟิลเตอร์ให้ไฟเรียบนะครับซึ่งเราใส่ไว้เพื่อว่าในเริ่มแรกนี่ นะครับจากการที่ C มัน C มันไม่มีประจุอยู่ใช่ไหมเริ่มแรกเราเปิดเครื่อง นะครับเริ่มแรกเริ่มแรกมันทำงานนี่ C ไม่มีประจุอยู่ C ไม่มีประจุนี่นะครับเวลาเราเปิดเครื่องนี่ มันก็เปรียบเสมือนลัดวงจรนะ อ่านั่นก็คือเวลาเปิดเครื่องนี่ มันก็จะเกิดกระแสกระโชกอ่าเกิดจาก C นี่แหละดึง อืมดึงเข้าไปประจุไว้ ในตัวมันนี่แหละในครั้งแรกมันจะกระโชก ก็เลยเอาเทอร์มิสเตอร์นี้นะครับ เป็นตัว กันกระโชกนะครับขณะที่ C นี้ดึงไฟนั่นเองนะครับวันนี้เข้าใจนะครับประโยชน์ของเทอร์มิสเตอร์ นะครับตัวแบบนี้นะอาจจะเป็นสีอื่นๆก็แล้วแต่นะครับอันนี้เอาให้ดูเป็นตัวอย่าง พอไฟ สลับเข้ามานะครับ มาป้อนมายัง C นี่นะครับ ซี หนึ่ง ก็จะ เป็นไฟออกไปแล้วไฟสามร้อยโวลต์นะในที่นี้เอาเป็นไฟสามร้อยได้สามร้อยแล้วอ่ะ จุดนี้ ไฟสามร้อย สามร้อยนี่เมื่อวัดบวก กับลบนะ เมื่อวัดบวกกับลบคอม ซี หนึ่ง นะครับ ทีนี้เรามาสังเกตดูว่านะครับวงจรนั้นจะต่ออยู่กับ ทรานซิสเตอร์ที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ นะครับ นะครับก็จะมีพันป้อนเข้ามานะครับอย่างเบสมาควบคุมนั่นแหละมาควบคุมให้มัน on มัน off นะครับตามจังหวะของพันนั่นเอง on off ก็คือเปิดหรือปิด ปิดปิดนานเป็นระยะปิดเปิดจะนานจะช้าจะไวเท่าไหร่ก็แล้วแต่พันนี่แหละนะครับ แล้วแต่พันจะสั่งอ่า แล้วแต่ความกว้างของหน้าพันดังที่เคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆนะครับ นะครับไฟตรงนี้นะครับสมมุติว่านะครับเราสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะต่ออยู่แบบนี้แหละ ขณะที่พันเป็นบวก เขียนแบบนี้ นะขณะที่พันลูกบวกเข้ามานี่นะครับ เอาขณะที่พันบวกเข้ามาก่อน ป้อนพันเข้ามาขณะที่เป็นพันลูกบวกนะ ป้อนเข้ามานี่ พันบวกนี่นะครับก็จะไปเป็นการทำให้ คิว หนึ่ง นี่นำกระแส เท่ากับว่า เท่ากับว่าไป ให้ไบอัสกามาแก่มันนั่นแหละมันก็จะนำกระแสนะครับมันก็จะนำไฟฟ้า นะครับระหว่าง C กับ E ขา C ก็คือตรงนี้ขา E ตรงนี้ใช่ไหม ไฟก็จะผ่านไป นะครับ ผ่านไปเข้าไปยังขด ขดลวด แอล หนึ่ง นะครับเข้ายังขด แอล หนึ่ง ใช่ไหมครับ ดูลูกศรนะครับแล้วก็ครบวงจรที่ไฟขั้วลบใช่ไหม นะครับครบวงจรแล้วนะนี่เพราะว่ามันมันไหลจากบวกไปลบใช่ไหม เราอธิบายตามกระแสนิยมนะ คืออธิบายตามทิศของกระแสนั่นเองจากบวกไปลบ ไฟบวกก็จะวิ่งมาขณะที่ออนนะขณะที่มันทำงานมันก็ทำตัว เป็นเหมือนสวิตช์ตัวหนึ่ง นำไฟมา ผ่านขดลวดผ่าน แอล หนึ่ง มานะครับขณะนี้นี่ แอล หนึ่ง ก็จะทำการอะไรครับ ทำการสะสม สั่งสมพลังงานไว้ ขณะนี้นะครับขณะ on นี่เอาเขียนได้ดังนี้ขณะ on ขณะแรกนี่ คิว หนึ่ง นำกระแส นำนำกระแสก็คือมีผลทำให้ แอล หนึ่ง นี่ นะครับด้านซ้ายนี่ มีสองขั้วใช่ไหมขั้วด้านซ้ายนี่ ขณะที่นำนะขณะที่ คิว หนึ่ง นำกระแสด้านนี้ก็จะมีศักย์ไฟเป็นบวกด้านนี้มีแรงไฟเป็นลบ นะครับเห็นไหมครับนำเข้ามา ด้านนี้เป็นบวกด้านนี้ไปลบแล้ว ครบวงจรอันนี้เป็นช่วงที่สะสมพลังงานไว้คือพลังงานไฟฟ้านี่ เปลี่ยนเป็นสนามแม่เหล็กเก็บไว้ในขดลวดที่เรียกว่าโชคนี้ อ่า ทีนี้ในขณะเดียวกันช่วงต่อมาในขณะที่พันเป็นลบบ้าง ในขณะพันเป็นลูกลบนี่ก็คือ ตัวนี้ก็ไม่ได้รับไบอัสแล้วลบนี่นะมันไม่มีไบอัสแล้วมันเป็นการ มันเป็นการกลับแล้วเป็นการไบอัสกลับแล้วมันก็จะไม่นำไม่นำมันก็เหมือนไม่มีปิดไว้เลย ไม่มี ไม่มีแล้วเป็นไงครับ พอไม่มีนะครับไฟฟ้าที่เก็บไว้อยู่ในขดลวดนี้จะคายพลังงานนะแต่เวลามันคายมันจะคายในลักษณะกลับกันนะ นะครับมันมันมันคายพลังงานก็หมายความว่ามันเอาไฟฟ้าที่เป็นสนามแม่เหล็กเอาสนามแม่เหล็กนะเปลี่ยนออกมาเป็นไฟฟ้าอีกทีนึง เวลามันคายนี่นะ มันจะเปลี่ยนแล้วนะดูขั้วขั้วด้านซ้ายด้านขวานะครับดูด้านนี้กับด้านนี้ทีนี้เวลามันที่ คิว หนึ่ง นี่หยุดนำกระแส มันจะคายแล้วขดลวดจะคายเพราะนั้น ขดด้าน ขั้วด้านซ้ายก็จะเป็นไฟลบด้านด้านขวาก็จะเป็นไฟบวก เอาดูนะถ้ามันเป็นไฟบวกมันจะเป็นไง มันคายนะมันไม่มีแล้วนะนี่นะ อืม ขณะที่คายก็ตัวนี้คัตออฟเปรียบเสมือนไม่มี ไฟบวกก็จะ นำออกมาใช้งานนะ ก็จะมาคร่อม C อ่าประจุผ่าน C นี่แหละ นะครับไฟบวกประจุผ่าน C นะครับ ผ่านไดโอดผ่าน L ครบวงจร ครบวงจรพอดีนั่นก็คือไหลแบบนี้ ไหลผ่าน C นี่ไหลมาครบวงจร ไหลมาครบวงจรเลยนะผ่านไดโอดด้วยนะครับเห็นไหมครับ ผ่านไดโอด นี่ครบวงจรนะ นี่ L โชค นะครับตัวนี้ที่เรียกว่าโชคนี่ ครบวงจร ไหลครบวงจร อันนี้ขณะคายเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ก็จะได้แรงดันไปใช้งานหนึ่งร้อยห้าโวลต์คือวัดจากตรงนี้ กับคอม ซี สอง นี่แหละ นะครับแรงดันตรงนี้นี่นะครับก็จะได้หนึ่งร้อยห้าโวลต์อ่า ได้หนึ่งร้อยห้าโวลต์อ่าตามรูปภาพอธิบายนะ อ่าสมมุติหนึ่งร้อยห้าโวลต์วงจรนี้อ่าได้หนึ่งร้อยห้าโวลต์ไปใช้งานเราเอา เราเอาสองสองจุดนี้แหละบวกลบนี่ไปใช้งาน อาจจะเอาตรงนี้เป็นกาวแท่นเครื่องก็ได้อ่าเอาเป็นแท่นเครื่องอ่าลงแท่นเครื่องที่เป็นโลหะนั่นแหละอ่า เราจะสังเกตเห็นว่ากาวแท่นเครื่อง กับกาวไฟสองร้อยยี่สิบนี่ อยู่อยู่คนละที่นะ อยู่คนละที่เป็นการแยกกาวนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่นะครับเราก็จะได้ไฟไปใช้งาน นะครับ ทีนี้ก็จะเกิดปรากฏการณ์ ลูกบวกเข้ามาอีกก็เป็นปรากฏการณ์เดียวกันแต่ไฟบวกที่ผ่านมายัง คิว หนึ่งนี่ไม่สามารถผ่านไดโอดได้นะ นะครับเพราะมันเป็นไฟบวกไงมันก็จะมาทางนี้เวลาประจุนะนะครับเวลาคายก็ นะครับก็จะมาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะการทำงานของมันไฟก็จะได้หนึ่งร้อยห้าโวลต์ซึ่งร้อยร้อยห้าโวลต์นี่ก็มาจากการที่ว่า วงจรนี้ควบคุมนี้ทำการควบคุมแล้วนะควบคุมพันตามที่อยากได้กี่โวลต์ละร้อยห้าร้อยแปดร้อยอะไรก็แล้วแต่ตามที่มันควบคุมนี่นะครับควบคุมความกว้าง กว้างมากกว้างน้อยก็คือตรงนี้แหละนะครับ ให้มันนำมากนำน้อยนี่ความกว้างของหน้าพันนี่แหละนะครับ ตัวนี้แหละก็จะคอยควบคุมตรวจสอบให้ไฟคงที่ นะครับแล้วจึงป้อนพันนี้เข้าไปยัง เบส ของทรานซิสเตอร์ให้นำกระแส นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราวัดแรงดันไฟจากจุดนี้ถึงจุดนี้จะได้สามร้อยโวลต์นะอ้าว คอม ซี หนึ่ง นี่ไฟจากวัดจากตรงนี้ถึงจุดนี้จะได้ อ่า สามร้อยโวลต์อ้าว ถ้าวัดตรงนี้ตรง collector กับกาว ถ้าวัดตรง collector กับกาวนี่ จะได้เท่าไหร่ จะได้สี่ร้อยห้าโวลต์นะตามตัวอย่างอธิบายเพราะอะไร สี่ร้อยห้าโวลต์ก็คือสามร้อย บวกกับอีก หนึ่งร้อยห้าไง กับหนึ่งร้อยห้าโวลต์ก็เป็น สี่ร้อยใช่ไหมห้าโวลต์ นะครับมาจากไหน มาจากตรงนี้ครับ ถ้าวัด collector กับกับกับจุดนี้นะจุดกาวนี่เพราะอะไรก็เปรียบเสมือนอ่า เวลาที่มันทำงานนะ เวลาที่มันทำงานก็คือ C ซี หนึ่ง นี่มีไฟตกคร่อมอยู่สามร้อย นะครับมันก็เหมือน C สองตัวต่อต่ออนุกรมกัน ตัวนี้ตกคร่อมอยู่หนึ่งร้อยห้า เอาจับมันออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ ซี หนึ่ง อันนี้เป็น ซี สอง นะ นี่มันเป็นแบบนี้ นะครับมันเหมือน ซี สอง ตัวนี้อนุกรมกันอยู่ขณะที่มันทำงานนี่ขณะที่มันทำงานถ้าเราวัดจาก collector กับ ground นี่จะได้สี่ร้อยห้าโวลต์นะ นะครับขณะที่มันทำงานเพราะมีแรงดันตกคร่อมที่ ซี สอง อยู่หนึ่งร้อยห้า มาบวกกับ ซี หนึ่ง นี่สามร้อยโวลต์ นะครับตัวนี้หนึ่งร้อยห้าโวลต์ใช่ไหมครับแต่ใช้งานจริงน่ะ เราไม่ได้เอาสองจุดนี้ไง ใช้งานเราไม่ได้เอาสองจุดนี้ใช่ไหม อันนี้มันสี่ร้อยห้านี่เราไม่ได้ใช้นี่เราไม่ได้เอาเราเอาเอาเฉพาะตัวนี้ไง ซี สอง นี่ใช่ไหมครับหนึ่งร้อยห้านะครับ เดี๋ยวจะงงนะครับ นี่หนึ่งร้อยห้าจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ นะครับอันนี้คงพอเข้าใจนะครับดังนั้นสมมุติว่าวงจรชนิดนี้ถ้าทรานซิสเตอร์ ไม่ทำงาน ถ้าทรานซิสเตอร์ไม่ทำงานนี่เราก็จะวัดตรงนี้ กับกาวได้สามร้อยนะได้สามร้อยโวลต์ถ้าตัวนี้ไม่ทำงานนะ ถ้าตัวนี้ไม่ทำงานนี่ นะ จะได้ตรงนี้กับกาวนี่สามร้อยโวลต์ถ้าวัดตรง collector นะสามร้อยโวลต์เท่ากันกับตรงนี้แหละ เพราะอะไรถ้าตัวนี้ไม่ทำงานใช่ไหมครับ มันก็เหมือนไอ้ตัวนี้ไม่มีประจุนะครับไฟก็จะผ่านไปผ่านไฟขั้วลบก็จะผ่านมาไดโอดได้ แล้วส่วนหนึ่งก็ผ่านมา C ใช่ไหม มาตกคร่อม C ใช่ไหม นะครับมันจะมาแบบนี้มาได้สองทางนั่นแหละ นะครับ มันก็เท่ากับว่าเราวัดไฟได้สามร้อยนั่นแหละนะครับ สามร้อยคือขณะที่ คิว หนึ่ง ไม่ทำงาน นะครับ อันนี้ คงพอเข้าใจหลักการทำงานนะครับ สมมุติว่า ไอ้ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ช็อตระหว่าง C กับ E นี่ อย่างเก่งก็คือฟิวส์ขาดใช่ไหมครับ ไฟสามร้อยนี่ไม่สามารถทะลักไปทะลักไปโหลดได้นะ ตรงที่เราไปใช้นี่วงจรปลอดภัยดีนะแบบนี้เพราะอะไรถ้าตัวนี้ช็อต อืมอย่างมากก็ฟิวส์ขาดไดโอดพังอย่างนี้นะครับแต่ไฟสามร้อยตรงนี้ไม่สามารถผ่านไป ผ่านไปยังวงจรที่เราใช้งานได้หรือโหลดนั่นเองผ่านโหลดไปไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อดีอยู่ตรงนี้ นะครับ นะครับตัวนี้เสียหาย วงจรที่ต่ออยู่ไฟสามร้อยก็ไม่ได้ไปทะลักทำลายมันเพราะกาวมันคนละส่วนไง ใช่ไหมกาวไฟหลักอืม กับกับกาวของไฟที่ออกไปใช้งานนี่นะครับก็ค่อยๆพิจารณาดูนะครับว่า ท่านจะพอเข้าใจไหมนะครับ <laughs> ลดไม่ได้กล้อง สงสัยคงต้องถ่ายแนวนอนทีนี้นะครับอันนี้พอเข้าใจไหมครับ เอกล้องเป็นอะไรเป็นอะไร ครับวันนี้ก็คงจะ มีเท่านี้นะครับ ผมต้องหาวิธีทำกล้องใหม่แล้วทำขาตั้งใหม่นะครับมันขยับไม่ได้ มันล็อกอะไรล่ะตรงนี้เออนี่ไง ครับคงมีเท่านี้นะครับ กล้องขัดข้องแล้ว ผมลดไม่ได้ลดการขยายไม่ได้ อันนี้คงพอเข้าใจนะครับดูวงจรแล้วก็ดูหลายๆรอบก็อาจจะพอ ดูเรื่องนะครับก็เม้นบอกผมก็ได้นะครับสงสัยตรงไหน เห็นไหมครับว่าหม้อแปลงหรือ L นี่ ทำหน้าที่ เหมือน L นี่มีขดเดียวนะมีขดเดียวทำตัวเหมือนเป็นสองขด นะเพียงแต่คนละช่วงเวลากัน ช่วงเวลาแรกคือ สะสมพลังงานไว้ ช่วงที่สองคือ ตัวนี้ไม่ทำงานใช่ไหมมันคายออกมาเห็นไหมตอนคายก็เปรียบเสมือนอ่ะ เป็นอีกขดอีกด้านหนึ่ง ตอนเข้าก็ทำตัวเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นขดอีกด้านหนึ่ง ใช่ไหมครับตอนตอนเก็บพลังงานเนี่ย เห็นไหมครับในขดเดียวนี่แหละนะครับก็อาศัยการเก็บ เก็บเข้าไปแล้วก็คายตอนคายแล้วก็เอามาใช้งานนั่นเอง พอพอใช้แล้วก็เก็บอีกก็คายไปอีกเก็บคายเก็บคายอยู่แบบนี้แหละนะครับ ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยน แอล หนึ่ง นี่นะครับสังเกตเห็นไหมครับในยุคต่อมาเขาก็จะเปลี่ยน แอล หนึ่ง นี่เป็นหม้อแปลงมันก็สามารถเหนี่ยวนำไปยังขดตรงข้ามได้เหมือนกัน นะครับ มันมีหลายวิธีนะครับอันนี้เป็น บัคบูสต์อีกแบบหนึ่งในหลายหลายแบบนะครับหลายแบบมากนะครับ ซึ่งนะในคราวหน้านี่ก็จะได้เล่าอีกแบบให้ฟังนะครับ มันมีหลายอย่างหลายแบบ แต่ก็หลักการ หลักการพื้นๆก็คืออาศัยการเก็บ และก็การคายประจุของมันนี่แหละนะครับ หลักๆเลยมันมีตรงนี้ นะครับ ส่วน option หรือพิเศษที่จะมาควบคุมนี่ นะครับ ก็มีหลายแบบเหมือนกัน มีลูกเล่นหลายแบบที่จะทำการนะครับป้อนพันนะครับ ให้มีหน้ากว้างหน้าแคบ หรือมีการป้องกัน overload กันช็อตอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับตัวนี้แหละนะครับ มาควบคุม นะครับ ตัวหลักมันมีแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับ ไม่มากก็น้อย นะครับ สวัสดีครับ